ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MAS Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยในตอนนี้ นั่นก็คือการเข้ามาของเครื่องบินขับไล่ F-35 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และเมื่อประเทศไทยเองกำลังพิจารณาถึงสมรรถนะ ราคาและความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดูกันอย่างจริงจัง ว่าเจ้านกเหล็กตัวนี้จะสามารถตอบโจทย์ได้จริงหรือไม่ ทั้งในเรื่องประสิทธิภาพราคาและการใช้งานในอนาคตของกองทัพไทย F-35 หรือชื่อเต็มว่า Lightning II เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 ที่ถูกออกแบบมาให้ทำได้ทั้งภารกิจสกัดกั้นทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน พร้อมความสามารถด้านสเตลท์และระบบตรวจการที่ล้ำสมัย ความสนใจของไทยที่มีต่อเครื่องบินรุ่นนี้เกิดจากความต้องการในการปรับปรุงกองทัพอากาศให้ทันสมัย แทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน และเพื่อรักษาความแข็งแกร่งด้านการป้องกันประเทศในภูมิภาค แต่แน่นอนว่าทุกการตัดสินใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง ต้องชั่งน้ำหนักทั้งในด้านสมรรถนะและต้นทุนอย่างรอบคอบ เมื่อพูดถึงสมรรถนะ F-35 มาพร้อมกับความสามารถที่หลากหลาย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณมัค 1.6 ซึ่งอาจจะไม่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นเก่าอย่าง F-16 หรือเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงรุ่นใหม่ แต่ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างจุดเด่นของ F-35 คือความสามารถในการล่องหนไม่ถูกตรวจจับได้ง่ายเมื่อบินในน่านฟ้าที่เป็นศัตรู ด้วยการออกแบบตัวเครื่องที่ดูดซับเรดาร์และระบบสเตลท์ขั้นสูง สำหรับประเทศไทยนั่นหมายถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจโดยไม่ถูกติดตามหรือเล็งเป้าได้ง่าย เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ให้แรงขับประมาณ 43,000 ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นบินระยะสั้นและลงจอดแนวตั้งในบางรุ่นได้ ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเมื่อต้องใช้งานจากรันเวย์ขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เรื่องความคล่องตัวแม้ว่าบางฝ่ายวิจารณ์ว่า F-35 อาจไม่พลิ้วไหวเท่า F-22 Raptor หรือเครื่องบินรัสเซียรุ่นใหม่ๆในการรบแบบประชิดตัวแต่จุดแข็งที่แท้จริงคือการเลี่ยงการรบแบบนั้นไปเลย ด้วยความสามารถในการตรวจพบและโจมตีเป้าหมายได้ก่อนที่จะถูกตรวจจับ ในห้องนักบินถือว่าล้ำยุคที่สุดแห่งหนึ่ง หมวกนักบินพิเศษสามารถแสดงผลภาพแบบ 360 องศาด้วยกล้องที่ติดตั้งรอบลำทำให้นักบินมองทะลุตัวเครื่องได้อย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ลูกเล่นแต่คือการลดจุดบอดในสถานการณ์จริง ข้อมูลสนามรบการติดตามเป้าหมายและการตัดสินใจถูกส่งถึงนักบินแบบเรียลไทม์ซึ่งเครื่องบินรุ่นเก่าไม่สามารถทำได้ ในด้านอาวุธ F-35 สามารถบรรทุกได้ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและอาวุธล้ำสมัยอื่นๆ ช่องเก็บอาวุธภายในช่วยรักษาความล่องหน ขณะที่หากต้องการบรรทุกมากขึ้นก็สามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้ สำหรับไทยความยืดหยุ่นนี้มีค่ามากเพราะหมายถึงความสามารถในการทำภารกิจได้หลายรูปแบบ ทั้งป้องกันน่านฟ้าโจมตีภาคพื้นดินหรือทำภารกิจลาดตระเวน รัศมีปฏิบัติการราว 1,200 กิโลเมตรทำให้ F-35 มีขอบเขตการปฏิบัติภารกิจที่กว้างขึ้น เมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นเก่านี่เป็นข้อได้เปรียบโดยตรงของไทย เพราะสามารถครอบคลุมพื้นที่กว้างๆของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยชายฝั่งและหมู่เกาะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้จำนวนเครื่องบินมากนัก อย่างไรก็ตามประเด็นใหญ่ที่สุดก็คือราคาโครงการ F-35 ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในโครงการทางทหารที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้ว่าราคาต่อเครื่องจะถูกลงกว่าเดิมเนื่องจากการผลิตจำนวนมาก แต่ก็ยังถือว่าแพงมากอยู่ดี โดยราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 80-100 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม สำหรับประเทศไทยนี่คือการลงทุนก้อนใหญ่ที่ไม่สามารถมองข้ามได้ และนั่นยังไม่รวมค่าใช้จ่ายระยะยาว ค่าดำเนินการต่อชั่วโมงการบินอยู่ราวๆ 35,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าสูงมากทำให้การใช้งานจริงมีภาระค่าใช้จ่ายมหาศาล นั่นหมายความว่าไทยไม่ได้ซื้อแค่เครื่องบิน แต่ยังต้องผูกพันกับค่าใช้จ่ายระยะยาวมหาศาล ทั้งอะไหล่การซ่อมบำรุงและการฝึกอบรมบุคลากร สิ่งเหล่านี้จะทำให้ไทยต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติม ทั้งฐานทัพเครื่องจำลองการบินและระบบซ่อมบำรุงที่ทันสมัย คำถามก็คือแล้วมันคุ้มค่าหรือไม่ หากมองในด้านสมรรถนะ F-35 ไม่มีคู่แข่งในหลายๆ ด้านความสามารถล่องหนระบบตรวจการและความยืดหยุ่นทำให้เหนือกว่าคู่แข่งระดับภูมิภาคอย่างชัดเจน อย่างสิงคโปร์ก็แสดงความสนใจไปแล้ว หากไทยได้มาใช้จริง ก็จะยกระดับกองทัพอากาศไทยให้อยู่แนวหน้าของภูมิภาคทันที แต่หากมองอีกด้านประเทศไทยมีทางเลือกอื่นๆ เช่นซาบกริเพนอี ยูโรไฟเตอร์ทายูน หรือแม้แต่เครื่องบินรัสเซียและจีนที่ราคาถูกกว่ากริเพนที่ไทยมีใช้งานอยู่แล้วนั้นถูกกว่ามากทั้งในการจัดซื้อและการใช้งานต่อชั่วโมง แม้จะไม่ล้ำเท่า F-35 แต่ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะดี จึงเกิดคำถามว่าไทยจำเป็นจริงๆ ต้องมี F-35 หรือแค่ต้องการเพื่อสร้างภาพลักษณ์และความภาคภูมิใจ คำตอบซับซ้อนเพราะหากมีจริงก็จะทำให้ไทยมีศักยภาพสูงสุดในการป้องกันประเทศไปอีกหลายสิบปี แต่หากมองในด้านงบประมาณอาจทำให้การลงทุนในส่วนอื่นเช่นกองทัพเรือระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือโดรนถูกจำกัดลง หากมองจากภารกิจจริง F-35 ได้ถูกใช้งานในภารกิจจริงกับสหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรมาแล้วและพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ ทั้งในการโจมตีเป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจพบ และในสนามฝึกซ้อมที่สามารถเอาชนะเครื่องบินรุ่นเก่าได้ง่ายดายความสามารถในการแชร์ข้อมูลกับแพลตฟอร์มอื่นก็ทำให้มันไม่ได้เก่งแค่ลำเดียว แต่ยังช่วยยกระดับทั้งกองกำลัง แต่ราคาก็ยังเป็นปัญหาหลักหากไทยจะซื้อฝูงบินสัก 8-12 ลำต้นทุนอาจทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์ และยังไม่รวมค่าดำเนินการในระยะยาว นี่ถือเป็นภาระที่หนักมากสำหรับงบประมาณประเทศ นักวิจารณ์บางส่วนมองว่าเงินก้อนนี้อาจเหมาะที่จะนำไปลงทุนในการอัปเกรดฝูงบินเดิม เสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ หรือการลงทุนในเทคโนโลยีด้านไซเบอร์และระบบสอดแนมที่ทันสมัยกว่า ในการเปรียบเทียบกับคู่แข่งหากเจอกับเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง MiG 29 Su-27 หรือ J-10 F-35 ย่อมได้เปรียบชัดเจน แต่หากเจอกับรุ่นใหม่กว่าอย่าง Su-35 หรือ J-20 การต่อสู้จะท้าทายขึ้นถึงอย่างนั้นระบบสเตลและการเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูงก็ยังทำให้ F-35 มีภาษีเหนือกว่าในหลายสถานการณ์ ในด้านการฝึกนักบินไทยจะต้องใช้เวลาหลายปีในการปรับตัว เพราะการบิน F-35 ไม่ใช่แค่ทักษะการขับเครื่องแต่ยังต้องจัดการระบบและวิเคราะห์สถานการณ์ในสนามรบที่ซับซ้อน นั่นหมายถึงต้องลงทุนทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายเพื่อฝึกฝนนักบินให้พร้อมจริงๆ อีกมิติหนึ่งคือการเมืองการซื้อ F-35 ไม่ใช่เรื่องของกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นสัญญาณทางการทูตด้วย เพราะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ขายเครื่องบินรุ่นนี้ให้ทุกประเทศ แต่จะพิจารณาจากความสัมพันธ์และความไว้วางใจ หากไทยได้รับอนุมัตินั่นหมายถึงความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาที่แน่นแฟ้นขึ้นซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลในภูมิภาค แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพิง เพราะการบำรุงรักษาการอัปเดตซอฟต์แวร์และการจัดหาอะไหล่ต้องอาศัยสหรัฐอเมริกาตลอดเวลาหากเกิดความขัดแย้งทางการเมือง อาจมีผลกระทบได้นี่คืออีกเรื่องที่ไทยต้องคิดให้รอบคอบ สรุปแล้วเมื่อพิจารณาทั้งด้านสมรรถนะอาวุธระบบสเตลอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การฝึกฝนค่าใช้จ่ายและปัจจัยทางการเมือง F-35 ถือเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งบนโลก และหากไทยได้ครอบครองจริงก็จะยกระดับกองทัพอากาศไทยขึ้นอีกขั้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในอีกด้านราคาที่สูงและค่าใช้จ่ายระยะยาวอาจเป็นภาระหนักเกินไป จึงเป็นทางเลือกที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง เทคโนโลยีที่ดีที่สุด กับการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สำหรับคอการบินแน่นอนว่าการได้เห็น F-35 ในสีสันของกองทัพไทยคงเป็นภาพที่น่าตื่นเต้น แต่สำหรับผู้วางแผนทางทหารการตัดสินใจครั้งนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และต้องมองภาพรวมทั้งหมดคำถามคือไทยควรก้าวกระโดดไปสู่ F-35 หรือควรยึดแนวทางที่คุ้มค่ากว่าอย่างการพัฒนากริปเป็นที่ใช้งานอยู่แล้ว เวลาจะเป็นคำตอบแต่สิ่งที่แน่ชัดคือ F-35 ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังเทคโนโลยีและอนาคตขององค์การรบทางอากาศ และทั้งหมดนี้คือการรีวิวเชิงลึกถึงสมรรถนะและราคา F-35 ในมุมมองของประเทศไทย หากคุณชอบการวิเคราะห์เช่นนี้ และอยากฟังรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะล้ำๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage และคอมเมนต์ความเห็นของคุณว่าควรหรือไม่ที่ไทยจะลงทุนกับ F-35 หรือควรยึดเครื่องบินที่คุ้มค่ากว่า เราอยากฟังความคิดเห็นจากคุณขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า